เอาละครับขอต้อนรับสู่ช่อง ไทฟอนทีเฮด วันนี้ เราอยู่กับ กิติจะมาเล่าเรื่อง ก็เฮียแล้ว ฮัลโหลกิติอยู่ว่าเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ร้อยโล ไอ้ร้อยโลอยู่เปล่า
เดี๋ยวกู กูไปบ้านมึงแล้วต่อยหน้ามึงเลย
อ้าว toxic เหรอมึงอะ
ไม่ต้องห่วง
toxic เหรอ
ใช่
นี่คือคนที่ยอมรับความจริงไม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย
เดี๋ยว
อะไรอะไรเพื่อน
มึงไม่ไปบ้านในบูมใช่ไหม
ไม่ไม่ไปอ่ะขี้เกียจ กูกะว่ากูจะลบคลิปเก่าในช่องกูออกให้หมดเกือบหมดเลยเว้ยเพราะว่ามันมันไม่มีคุณภาพอะเข้าใจป่ะ
กูลบไปหมดแล้ว
ลบอะไร
ลบคลิปที่กูเคยลงเสียงโคตรปัญญาอ่อน
คลิป คลิปมึงลงอะไรวะไม่เข้าใจวะ
ฮะ เกมมือถือโง่ๆไง
รู้เลยว่าทำไมตอนนั้นอะคนถึงไม่ติดตามกูอะกูรู้เลยอะ
กูไม่ว่าจะใช้
เมื่อมึงเข้าไปดูอะไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ทำไม
ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ เสียงเหมือนเด็กเพิ่งเกิดเลยสัตว์ <laughs> เด็กเพิ่งเกิดเลย
เงี้ยว เงี้ยว
นี่แมปนี้หกสิบสี่ช่องเว้ย
กูหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยมึงเห็นป่ะ เฮ้ยต้องลงยังวะกูลืมดู
ยังยังแปดเจ็ดเอาเจ็ดไอ้เหี้ยกดผิดแย่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลงมาหนึ่งไม่ถึงแล้วมึงอ่ะไม่ถึงละ มึงนี้เลยฟาร์มเลย
ข้าวหมวยสาระที่โดนใจอ่ะ ว้าว กดผิดอ้วกกดผิด อ้าวอะไร
ขยะว่ะ
อะไรดังตึงตึง
อืม
ตึง
อ้าวพี่บาส
ตึงตึงตึง ตึงตึงดึงดึง
อาการหนักก็เราอ่ะ
ไม่คิดจะหยุดกูหน่อยอ่ะ
โดนตัวไหนมา
ก็เดินตัวซ้ายตัวขวา ดับเบิลยู เอ ดี อะพี่ เดินไปทั่วเลย
พี่จะมาเล่าเรื่องต่อพี่
อืม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกก่อนนะเดี๋ยวกูย้ายห้องแป๊บ
เฮ้ย นั่ง
อืม
กูบอกเลยยาวยันสี่ทุ่มให้พี่เขาเล่าทีหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
เออจริงๆไม่เชื่อกูเหรอ
เชื่อแต่ มันขี้เกียจ
อะไรอะไรของมึง อะไร
ทำอะไรก็ได้
พี่พี่ไม่ได้ PUBG เหรอพี่ เก็บ เก็บ ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ
เอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอา
อ่า
เออทำไมมันเกลืองี้วะเนี่ย
เฮ้ย อืมไม่คิดจะถามมาว่ากูเจออะไร
เจอควาย
ใช่เจอควายเจอควายพูดต่อกับกู
มึงเมื่อกี้รู้สึกมันเกือบเกือบไม่ใช่ควายเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเย็นไว้ก่อน
เอ้ยมีแค่กระเป๋าสองแล้วว่าชั้นสองเนี่ย
เย็นไว้ก่อน
ช่างเป็นชั้น
คือกูมาเนี่ยกูเจอ
จริง
เอ เค กระบอกเดียวอะอะ
กูเจอเวกเตอร์กูเจอมินิสิบสี่กูเจอพีสองห้าศูนย์นี่เหี้ยเยอะชิบหาย
เราจะไป ตรงไหนดีเพื่อน
กูหยิบอะไรมาวะ
เราต้อง entertain ไง เอาเอาเอา กิติ ยู เอ็ม พี เอาป่ะเพื่อน
ยู เอ็ม พี กูใช้เวกเตอร์
พี่เล่นใน map ใหม่นี่วะ Soul Eater ตอนแรกเล่นกับดนาย
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บทีนี้ดนายออกเว้ย
อ่าฮะ
กูเลยกลายเป็นอาวุธจรจัดเว้ยไม่มีเจ้าของ
ว้าว
เฮ้ย
ไอ้ยี่แล้วประเด็นคือเจ้าคนเดียวไม่ไหว
เป็นเกมอะไร
Soul Eater ไงเกมแนว
ที่
Soul Eater
เป็นเกมโซลิเตอร์เหรอ
อืม
ในใน
ก็คือต้องมีเจ้าของคนหนึ่งอาวุธคนหนึ่ง
หรอ มันต้องเล่นกันสองคนเหรอ
พี่เป็นพี่เป็น homeless ไงพี่
อืมเปล่าพี่เป็นอาวุธเฉย
พี่เป็นอาวุธ homeless พี่
ๆอืม
อาวุธอะไรบ้าง เคยบูมไอ้บูมมันลบไปเลยเหรอหรืออะไร
อะไร คุณหกเอาไปเถอะไอ้เหี้ย กิติมึงมีมึงมี เอส อาร์ป่ะ
กูใช้
มี เอส อาร์ ป่ะมีเอส
กูใช้กูใช้
อาร์ ป่ะ
อาร์
เอามึงมีไหมล่ะเอามึงมีไหมอ่าอ่าเอาไปเอาไม่เอานะโอเคนะ
กูก็บอกอยู่ใช้เอ อาร์ใช้ ไม่มี
ไม่เอาแม็กเทปกับเก็บเสียงนะ ใช้ลูกเจ็ดก็ได้วะตาเนี่ย ไปไปนู่นกันเพื่อนไปนู่นกัน
วัด ที่เสียงอะไร
นกไงไม่รู้จักเสียงนกเหรอฮะไม่รู้จักนกเหรอ
เสียงนก
เสียงยังกับเด็กกรีดอีก
มึงนกไงเพื่อน
คอพออีกแล้วเหรอ
อุ้ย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 
อุ้ยมันนิ่งได้นี่ นิ่งเลย
กูสวนน่ะ
กดชิปเพื่อนิ่งเลย
กูสวนน่ะกูบอกเลยกูสวนน่ะ
กูรู้แล้วกด กดชิปเพื่อหยุดการหายใจแล้วก็เล็งดี
มันจะมันจะนิ่งเว้ยมันจะมือปืนจะนิ่งเว้ย
ๆมันจะนิ่งมากเลย
ใช่แล้วล่ะ
แล้ว นั่นก็นิ่งเลย นกเป็นไรพี่
กิติมึงเล่นแป้งกูรู้
มันอยู่เฉยๆของมันอ่ะ
มันมันไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกพี่ถ้ามันร้องกันอ่ะ
มันก็อยู่เฉยๆของมันแล้วมันก็ร้องขึ้นมาเอง
อันนั้นอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
มันเป็นนกพี่
ว้า เกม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 
คูณหกอีกแล้ว
จะเอามาให้กูทำไมสองอันไอ้เหี้ยจะให้กูใช้เวกเตอร์ระยะไกล
กิติมึงมึงไม่รู้เหรอ มึงถามมันเป็นไรมันเป็นนกเว้ยมึงไม่รู้เหรอ เอาเอาเงียบเลยทีนี้เอาเอาเงียบเลย
อะไร ตั้งใจเล่นอยู่
บอกแล้วว่ามันเป็นนกถามทำไมมันเป็นอะไรเป็นนก
เงียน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 
อาการหนักแล้วเราอะ
ใช่
กินหลุมนั่นน่ะ
เอ้ยเอ้าแล้วชนอะไรอ่ะ
อ่ะกินหลุมนั่นน่ะ
เอาชนไม้ไม้
เอากินหลุมแล้วเราอะฮะ กี่หลุมมึงโดนไปกี่ตัว
วะ ตายละ
โอ้มาเจอ เอ็ม
อ่า
สี่ เลยตรงนี้ มันมันอยากเก็บเหลือเกินไม่ตอนนี้เราจะใช้ เอ เค
นี่ตรงนี้กูต้องได้รู้ก่อนใคร แล้วก็ปุงปัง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 
มับ เขาให้ มับเขาให้
มันไม่มีอะไร generate เลย
ไม่รู้สินะ อะไรอ่ะ ทำไมกูเก็บ
มีเด็กเคาะหน้าบ้านกู
ทำไมระเบิดลูกแค่นี้มันกินช่องจังวะ
เอ้ามึงก็เคยบอกนี่ว่ามันการระเบิดระเบิดในกระเป๋า
กูพูดเล่นไงเออเข้าใจ เข้าใจตรงกันนะ
อะไรนะ
มันคือ
โอเคมึงเล่นแป้งเดี๋ยวกูเรียกตำรวจแป๊บหนึ่ง
แป้งมันเนี่ยฮะ
ใช่ตอนนี้
มันคือแป้ง
เดี๋ยวมึงมีสไนป์ป่ะกูเจอแก้ม
อ๋อไม่มีว่ะ โคตรเฟี้ยว
ติดเคกล้วยทอดสองถุง จึ๊บ โอมามู ชินเดรุ
เฮ้ยกระโดดหน้าต่างเล่นหับเตี่ยมึงเหรอ ถ้าถ้าเกิดเป็นเพื่อนกูนะเว้ยเพื่อนกูมันจะพูดว่ากระโดดหน้าต่างเล่นหาป้าป๋ามึงเหรอ
อะไร
มึงกระโดดหาป้าป๋ามึงเหรอ
เออ
ฮะ เอารู้ไปแล้วแน่บ้านหลังเนี้ย
เออกระโดด รู้ไปแล้วกูรู้แล้วเออ
และแล้วหลังนั้นน่ะหลังหลังที่กูกำลังวิ่งไปอะรู้ยัง
เออ อย่างมั้ง ตึงตึงตึง อืม อืม
เฮ้ยนี่มัน เล่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนแมวแมว
ในตำนาน
เล่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดน
แน่ตะกี้เกือบเรียกแล้วนะเนี่ย เกือบหยิบโทรศัพท์มาเรียกแล้ว
เรียกพ่อมึงอะนะ
เรียกตำรวจไปหน้าบ้าน
เรียกพ่อสิลูก
<laughs> เล่น
<laughs>
ไอ้ยุทธนี้คือตำรวจ
ขำอะไร ฮะอะไร ฮะ
กระโดดหน้าต่างเล่นหาพ่อมึงเหรอ
ฮะ เล่นหาพ่อที่ไหนกูเล่นหาป้าป่าเว้ยมึงพูดผิดแล้วอ่ะมึงมึงมันแย่เพื่อน
ไม่ใช่คนจีน โดนคนเชื้อสายจีนก็ตาม
เอ้ารถหายอ๋อเนี่ยยี่สิบห้าบาท
สุดยอดด้วยทอดสองถุก เหมือนเหมือนตอนแรกเหมือนมึงจะขึ้นรถกูนะแม่งปีนแล้วก็เคยขึ้นรถมึง ไอ้เหี้ย ไปเพียเราเป็นแก๊งเด็กแว้นกันเถอะเฮ้ยเฮ้ยมึงจะผ่าหัวผ่าเหรอ
ไป ไปไปไปกันไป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 เอาดิเอาดิ
ผ่าเหรอผ่าเหรอ
เอาดิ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 อ่ะ
ผ่าเหรอ ผ่าเหรอ
บวกอ่ะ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 
ก็ไม่กลัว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 ก็ก็ไม่กลัว
บวกอ่ะบวกอ่ะบวกอ่ะ เออเอาดิเอาดิ
ก็ไม่กลัวป่า ป่าไปป่าไป
เอาดิเอาดิเขาให้ยิงคนมาขับรถชนกันเล่นเนี่ยเอาดิเอาดิ
มาดิมาดิมาดิ เออ โอ้มันเงี้ย มันเงี้ยมันเงี้ยเออจุ๊กไปหนึ่งทีจุ๊กไปสองทีไง
จุกเหรอจุกเหรอ
นี่หยุดหยุดหยุด พอเหอะไอ้เหี้ย น้ำมันจะหมดไอ้สัส
เอาติดบั๊กเอาเสียแล้ว
โอ้ยมึงขับถอยหลังสิ เออแค่นั่นแหละ ไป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 ไหนดีไปไหนดี บีหนึ่งบีหนึ่งไปไหนดีบีหนึ่ง
ไปที่ชอบที่ชอบแบบบีสอง
โอเค
ในเต่าอ่ะทำไมต้องตายช้าจังอ่ะบีสอง
เฮ้ย โอ้ยเฮียนึกว่าคนไอ้เฮียต้นไม้เป็นอะไร
อะไรทำไมทำไมเป่าสองมันเต็มไวยังวะไม่เข้าใจกูเก็บอะไรมาเยอะไอ้นี่เหรอ
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะอ๋อแม็ก
ชัดเจนเลยเยอะเฉียบเฉียบ เฉียบเฉียบ
เดี๋ยว ฟาดต้นไม้กระบอกฟาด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 แล้วก็ฟาดฟาด
เฉียบเฉียบ ฟาดเหรอ ฟาดเหรอ
เฮ้ย
ตุ้มตาม
อ๋อแล้วโดนกูด้วยนะ ไอ้ห่า
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เสียยาไหม
ไม่มีสไนอ่ะกูมีปืนกระบอกเดียวอ่ะ ทำไงดี
ทำใจไง
มึงเป็นคนทำไตไงเพื่อน เฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย
เฮ้ย เร็ว
เพศเมีย
ไปเร็ว
ถึงก่อนชัวร์
เฮ้ย เอาดีไหมวะ
เพศมัน
โดนปะ เฮ้ยเพียวมึงมาได้ละมาได้ละ
เดอะเจี๊ยกยังไงล่ะเดอะเจี๊ยก ไปกันไปกันไปกันน่ะไปกัน
ควรไปได้แล้วนะเฮ้ยนกมันร้องแบบ
ให้บ้านบนเขาเรารู้ไปยัง
นะ ไม่รู้
มึงไม่เคยเลี้ยงนกไงถ้ามึงเคยเลี้ยงนกมึงจะรู้ว่ามันจะร้องด้วยไม่มีสาเหตุเว้ย
จุดยอดกล้วยทอดสองถุง
เพลงมาเลยอะร้องไห้ครับ ไปไปไปเร็วไปเร็ว
ไม่เจอคนหรือบอทเลย กูขอให้มึงล้มเถอะ
ไม่ล้มหรอกชาติเนี้ย สามล้อ
อืมบินแล้วจ้า
โอ้โห
ถ้าอยู่ดีๆมีคนแคมป์อยู่นะไอ้เฮียกูต่อย
อยากได้สไนอ่ะไม่มีสไนเลยสักกระบอก
นี่ไงมินิสิบสี่
ไม่เอาสไนลูกนั้นนี่อยากได้สไนลูกลูกลูกเหลืองอ่ะ
ปิ้ว
โอ
ปิ้วปิ้ว
้ย เป๋าสาม
เฮ้ยนั่นมันอะไร
กูขอสไนกูได้เป๋าสาม
ตึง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 
กิติไม่มีอะไรให้ดูละ
มันยิงกันเยอะจังวะ
ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเพื่อนไปเฮ้ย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 
เฮ้ย ลงลงลง
นี่ไงไอ้สัตว์อยากเจอนักไม่ใช่เหรอมึงอ่ะ จอดจอดมาจอดมาจอดดักดักข้างบนดักข้างบน
ไหนลงไหน
ดักข้างบนดักข้างบน
กูเจอกูเจอกูเจอ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใช้ใช้เก็บเสียงยิงเก็บเสียงเก็บเสียง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงกำแพงตรงกำแพงอ่ะเห็นป่ะตรงกำแพงอ่ะ
เฮ้ยมันยัดระเบิด กูไปแล้วกูไปแล้ว
ชี้ชี้ทันปะวะทัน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  ไอ้ชี้นี่ไอ้ชี้นี่ กูรู้สึกแค้นซะเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เพียง ไอ้ชี้นี่ ไอ้ชี้นี่ไอ้ชี้นี่ไอ้ชี้นี่เฮ้ยไม่ตาย เหลือนิดเดียวเหลืออ่ะ
โอ้ยเหลืออีกสองตัว กิติเอ้ยมึงก็ไม่น่าชาร์จเลยเนี่ยไอสัตว์อยากเจอนักไม่ใช่หรอ
แล้วมึงลงมาทำไมวะ
มึงอยากเจอนักไม่ใช่หรอ
อืม ก็อยากเจอ
แล้วได้เจอยัง
ได้แล้วได้เจอแล้วได้เจอของดี
ตัดไปเลยแล้วกัน
กูอยากให้กดได้อะใช่